สวัสดีนะครับด้วยนะครับผมพ่อแม่พี่น้องที่ผมเคารพรักทุกท่านกันเลยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับเกมมันชื่อเกมอะไรไม่รู้แต่ว่ามันมีชื่อภาษาไทยว่าหนีตำรวจนะครับซึ่งเป็นเกมแนวแบบย่องนะครับเป็นเกมแนวแบบว่า ย่อง เข้าบ้านเพื่อขโมยของนะครับซึ่งผมเลยว่าบอกเลยนะว่าเกมนี้เป็นเกมที่แบบ สุดยอดนะครับเป็นเกมที่แบบ <laughs> เป็นเกมที่ สนุกดีนะถึงแม้มันจะเป็นเกมที่นานแล้วนะรู้สึกว่าเกมนี้ผ่านมานานแล้วนะครับผมนะผ่านมาโอ้โฮหลายปีนะเท่าที่ผมเคยเห็นใน Play Store อะ จนตอนนี้มันมีภาค2แล้วเกมเนี่ยก็ไม่ได้เล่นยากมากมายครับเนี่ยจบไปแล้ว ก็ มีทั้งหมด คล้ายๆแบบยังไงอะไอ้3ดาวเปล่าแต่ว่าอันนี้แบบเป็นเหมือนเป็นเข็มกลัดหรือเป็นเหรียญทอง อันนี้ก็เหมือนเป็นเล่นไปเรื่อยๆเนาะ โอเคมาอีกด่าน
Get ready to rumble!
หนึ่งนะครับ โอ้โฆษณา เดี๋ย
Match Rumble!
วไปตัดออกเนาะโฆษณาเนี่ยน่าเบื่อมากผมบอกเลย
50 players, only one wins. Make the
โอเคมากันต่อนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้นะว่า ไอ้คนที่ใส่เสื้อ <laughs> คล้ายๆนักสืบนี่มันคือใครแต่ทำไมมันต้องมากับเราวะ โอเค ย่องไปนะครับอุ๊ยบ้านนี้มีคนด้วยว่ะ ต้องใจเย็นๆแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะรีบร้อนไม่ได้นะครับ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ โอเค รู้สึกว่าไอ้เส้นๆนี่จะเป็นเส้นที่ เหมือนกับเขาจะบอกเปล่าว่าไอ้เจ้าของบ้านเขาจะเดินเป็นเส้นแนวนี้เนาะเขาจะไม่เดินออกนอกเส้นโอเค ห้องนี้มีสมบัตินะครับ โอ้โฮเกือบโดนครับ โอเค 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 มาเราต้องค่อยๆย่องออกไปนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับผม <laughs> ไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเรามัวแบบว่าที่จะ ย่องไปโดยที่เขาเรียกว่าแบบ ไม่ดูตาม้าตาเรือนี่รับรองนะครับโดนแน่ๆนะครับ โดนแน่ๆเราต้องค่อยๆออกไปนะครับ โอเคมา เราก็เปิดประตูไปครับผมโอเคเราวิ่งเลยครับกดวิ่งเลยโอเคมา ได้โอ้โฮแล้วรู้สึกว่าไอ้ เนี่ยไอ้ถุง ผมใช้คำว่าถุงทองนี่ทำไมมันไม่ได้วะคืออะไร คือเราต้องเก็บของให้มันครบเหรอหรือยังไงหรือให้มันเต็มหรือยังไง ซึ่งถ้าเราจะเก็บให้มันครบทั้งถุงนี่มันจะทำยังไงวะให้มันเต็มถุงอะ โอเคเราต้องค่อยๆเข้านะครับ มีห้องให้หลบหลีกด้วยนะครับ เอ๊ยไม่ใช่ห้องให้หลบหลีกห้องให้ซ่อน โอเคเราต้องใจเย็นๆเนาะ ถ้าเราโดนจับได้จะเป็นไงวะผมก็ยังไม่เคยโดนจับได้นะอันนี้ผมก็โหลดมาสดๆร้อนๆแล้วก็เล่นให้ดูเลยนะครับ โอเคมา ค่อยๆย่องนะครับใจเย็นๆโอเคใจเย็นๆนะครับ เราแอบข้างกำแพงก่อนเนาะ รู้สึกว่าเจ้าของบ้านเขาจะเดินแค่ในเส้นใช่ไหม เขาจะไปเดินนอกเส้นเนาะ เราเฮ้ยแต่ โอเคเรารอแป๊บหนึ่งนะครับ รอสักแป๊บนะครับ ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆ คุณป้านะครับ เฮ้ยถ้าเป็นในชีวิตจริงคนเรามันจะเดินวนอยู่แค่นี้เหรอวะโอ้ย โอเค เอ้าไอ้โทรศัพท์นี้เอาไม่ได้เหรอ โอ้โหเสียดาย ไป รู้สึกว่าไอ้ของที่เราสามารถเอาได้มันจะระยิบระยับเนาะ โอ้รู้สึกว่าไอ้ถุงที่เป็นถุงตังเนี่ยผมเข้าใจละ คือมันต้องเต็มใช่ไหมเราถึงจะได้ ถ้ามันไม่เต็มคือเราไม่ได้ใช่ปะ โอ้โห ทำไมรอบนี้ <laughs> หายไปเยอะเลย ได้แค่ไอ้หมวกได้แค่ไอ้หัวรูปตำรวจนี่คืออะไร โอเคอันนี้รู้สึกให้อัปเกรดเนาะให้อัปเกรด อันนี้ผมก็อัปเกรดไปบ้างแล้วนะครับ โอเคกดอัปเกรดไป ก็อัพได้ โอเคอัพไป ไป ต่อนะครับ ไปกันต่อยาวๆ เป็นเกมที่คลายเครียดนะผมว่ามันเล่นง่ายดีอ่ะ แต่ผมไม่เข้าใจว่าไอ้คนที่มันใส่ชุดคล้ายๆนักสืบนี่มันคืออะไร คือมันเป็นตำรวจหรือมันเป็นอะไรเหรอ เฮ้ยอันนี้คืออะไรวะเนี่ยเอา ผมอ่านไม่ออกนะครับ เฮ้ยอันนี้เราเข้ามาในบ้านคนเหรอ เอาแล้วทำไมคนถึงไม่เอาเขาไม่เห็นเราเหรอ เฮ้ยเขาไม่เห็นเราหรือยังไง อ๋อโอเค โอเคเฮ้ยคืออะไรวะ เขาไม่เห็นเราเหรอ เขาไม่เห็นเราหรือยังไงทำไมเขาถึงไม่สนใจเราเลย เอาโอเคไม่รู้ว่าผมออกกันเลย <laughs> โอเค ได้มา2ก็ยังดีนะครับ ไอ้ ถุงสีเหลืองนี่ผมไม่เอาก็ได้ ได้ยากเหลือเกิน รู้สึกว่ามันจะให้เล่นไปเรื่อยๆเนาะไม่รู้ว่าสิ้นสุด บ้านหลังที่เท่าไหร่ โอเคมา ก็มีบทสนทนานิดนึงแต่ว่าผมอ่านไม่ออกนะครับ คอปอะไรก็ไม่รู้นะ on your โอ้ spot your อะไรไม่รู้นะอ่านไม่ออก โอเคไปเราจะเอาตรงนี้ครับ รีโมทหรือเปล่ารีโมทโทรศัพท์ โอเคไปอุ้ยตรงโต๊ะนี้ได้2ชิ้นเลย ทีวีรีโมทนะแล้วก็อะไรสักอย่าง เฮ้ย มันขึ้นเตือนอุ้ยขนมา เกือบไปแล้วนะครับ โอเคเอาไอ้อันนี้เนาะ Ticket นะครับ ตัวเฮ้ยไอห้องนี้มีไอตุ๊กตาซูเปอร์แมนด้วย โอ้โหแล้วเดินติดประตูแล้วเดินติดประตูได้ด้วยนะครับโอ้โหวิ่ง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 ก่อน โอ้เกือบไปโอเคมา ตุ๊กตานะครับซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมน เจ้าของบ้านแบบ เดินรู้สึกมันจะมีเส้นการเดินอยู่ ถ้าสมมติเราเดินตามหลังเขาเขาจะรู้ไหมวะ <laughs> โอเคผมออกก่อนดีกว่าวะ โอเคมา โอ้ 70% นะครับ การขโมยของเรา โอเคไปเอก ก็มีพวก skill นู่นนี่นั่นให้อัพนะครับ ก็เนี่ยมีตามนี้นะครับ แล้วก็มีชุดให้ซื้อเนาะแถมมีชุดให้เติมด้วย รู้สึกจะ100ใช่ไหมโอ้โหยังเอานะครับ ก็เอาไว้ว่าเกมนี้ก็ไว้คร่าวๆแค่นี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาเล่นให้ดูเนาะ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ